นี่ครับผลงาน ได้ตัวหนึ่งดีครับ
ตัวนึง
ปลายังครับ
ปลาจอก
ปลาจอกโอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องใน วันอาสาฬหบูชาพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เข้าพรรษาแล้วครับพี่น้องก็ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้าวิถีแห่งสายน้ำพี่น้องก็ ผู้เพิ่นหาอยู่หาอยากหากินอยู่กับสายน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง ใส่เบ็ด ครับใส่เบ็ดลาวครับบ้านอีสานบ้านเฮาบ้านผมก็เอิ้นเฮ็ดเบ็ดเผือกครับเบ็ดเผือกเบ็ดเพียกก็แล้วแต่เอิ้นครับผม จะซูมจักหน่อยนะครับกล้องกล้องโทรศัพท์ก็อาจจะมัวๆจักหน่อยพี่น้องครับสั่นๆจักหน่อยขาตั้งกล้องบ่มามือจับครับผม นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมวิถีแห่งสายน้ำ ครับมือหมานก็สิได้เด้พี่น้องมือหมานก็สิได้ตัวใหญ่ ครับผม ครับนี่แหละครับ มาบ่ถึกมือครับผม มือเราหมานเราก็หมานอยู่ครับผมใหญ่อุย ครับผมเราก็หาอยู่หาอยากหากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อซุมื้อเช้าแลง เพื่อว่าจะนำปลาที่ได้มาเอาไปกินไปขายครับผม ไปกินไปขาย เราอยู่ตัวคนเดียวพี่น้องตัวคนเดียว ครับมีแต่หลาน ญาติพี่น้องหั่นละแต่ว่าลูกบ่มีครับผม เราบ่มีเมียครับผมที่แห่งสายน้ำหาอยู่หาอยาก โอ้ นี่ครับผลงาน ได้ตัวหนึ่งดีครับ
ตัวนึง
ปลายังครับ
ปลาจอก
ปลาจอกโอ
ภาษาไทย้เขาเอื้อนปลาอย่างวะ
ปลาจอก เบ็ดจักเผือกครับนี่
เจ็ดที่เปียก
สี่เผือก โอ้ยบ่ได้ตัวใหญ่ๆมาโชว์นี่เนาะ
โอ้ยเมื่อนั้นเขาเจ้า ลงเรียนขายไว้
จักโล
หาโล
ห้าโล
ปลาปลาปึ้งอ่ะ
ปลาปึงห้าโลปลาเทโพ โอ้เสียดายบ่ได้ถ่ายเนาะ
ปลาเครื่องเอก
ปลาเครื่องอีกโอ้ยมือหมานจีครับ สุดยอดเลยมือหมาน ผลงานของ เบ็ดราว